สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ จิกจับนะครับ ตัวนี้จะเป็นจิกจับแบบไม่ถอดดุมนะครับ ก็รุ่นตั้งแต่ตัวไหนนะจัง ตั้งแต่
ยัน
อีซูซุดีแม็คตั้งแต่ตัวปี 2019 ลงไปนะครับ แล้วก็ตัวเชฟนะครับ แล้วก็ TFR ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ดูรูปแบบนะครับว่าเป็นไงมึงอ๋อโอเคดูรูปแบบจานให้เขาดูกันนะครับ นี่นะครับก็คือมันถอดดุมตัวนี้ออกไปไม่ได้นะครับ เราก็คือทำแบบจับยาวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวจะมาให้ดูว่าจับแบบปืนนะครับโอเคมา หันฝั่งหน้าเป็นฝั่งนี้เข้านะครับโอเค รูปแบบก็น่าจะคล้ายๆนะครับ ตัวเดิมของเราก็แค่แกนมันจะยาวออกมานะครับ ตัวนี้จะไปค้ำกับตัวลูกปืนข้างในนะครับ ไม่ได้ค้ำกับตัวเบ้าโน้ตนี่นะ ขันเข้าไปเลย
ยากที่ตัวนี้
ใช่แล้ว ตัวนี้มันจะห้าทุ่นกับตัวเทปเปอร์ตัวนี้นะครับ ขันเข้าไปเรื่อยๆขันยับมันจะค่อยๆห้าทุ่นเองนะครับ นี่จะมาเทสเปิดเครื่องให้ดูนะครับความเที่ยงตรง มันก็จะตรงเลยนะครับ สามารถกลึงตั้งหน้าตั้งหลังพร้อมกันได้เลยนะครับ แต่ตัวจิกจับตอนที่แรกตอนเอาขึ้นเราต้องตั้งกับแดนเกตให้ตรงก่อนนะครับ ตั้งสูงต่ำแล้วก็ตั้งหน้าเพลนนะครับ พอตั้งตรงปั๊บเอาชิ้นงานมาใส่แล้วก็ขันน็อตก็กลึงได้เลยนะครับ โอเคประมาณนี้ครับแต่สนใจก็เดี๋ยวสอบถามเข้ามากันได้นะครับสำหรับตัวนี้ก็คือว่าครอบคลุมอยู่นะครับ โอเคน้องยึดเครื่องเลย โอเควันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ